กันทั่วทั้งภาคเหนือเลยมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยก็จะเป็นวันข้าราชการพลเรือน
ค่ะ
หลายจังหวัดเขาก็มีการจัดกิจกรรมกันนะครับในพื้นที่ภาคเหนือจัดงานวันที่ระลึกพระมหาเจษฎาราชเจ้าและวันข้าราชการพลเรือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะผ่านพุ่มดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามและวันข้าราชการพลเรือน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมในพิธีในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้อัญเชิญพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ส่งมอบให้กับข้าราชการพลเรือนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบเข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรให้กับข้าราชการดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่บริเวณลานกิจกรรมภายในศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานนำข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมพิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปกปักพระสงฆ์นิกรชาวไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนดีเด่นในระดับประเทศจำนวนสามคน ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวนเจ็ดคนเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นในครั้งนี้ด้วย ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จี เอ็ม เอส เชียงรายนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานวางพานพุ่มดอกไม้สดจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สาม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานภาคเอกชนเข้าร่วมงาน ที่ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส ตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำคณะข้าราชการตุลาการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนประชาชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า ที่พระองค์ทรงปกครองประเทศด้วยพระปรีชาสามารถ ทรงเสริมสร้างกำลังป้องกันราชอาณาจักรโปรดให้สร้างป้อมปราการตามปากแม่น้ำสำคัญและหัวเมืองชายทะเล มีพระปรีชาทางด้านความมั่นคงด้านการคมนาคมด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้านการศึกษาด้านสังคมสงเคราะห์ด้านการค้ากับต่างประเทศและด้านศิลปกรรม จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ประกอบพิธีเนื่องในงานวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัญเชิญพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อ่านสารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน จากนั้นประธานได้มอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม ราย และมอบเกียรติบัตรแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นในระดับจังหวัดจำนวน ห้า ราย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนครองงานแก่ข้าราชการอื่น ที่หอประชุมเสรีพิทักษ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนจำกัดนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจและข้าราชการพลเรือนร่วมในพิธีเพื่อเป็นการระลึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่สามและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงบ้านเมืองทั้งในด้านการศาสนาการศึกษาและอื่นๆอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานนำข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดพะเยาประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยและประเทศชาติ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรและเข็มยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม ราย ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน ห้า รายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนและครองงาน ที่อาคารหอประชุมจังหวัดลำปางนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนำคณะผู้บริหารข้าราชการร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ที่ทรงปกครองประเทศโดยทำนุบำรุงให้ชาติเข้มแข็งรุ่งเรืองและทรงเพิ่มพูนรายได้ของประเทศชาติอย่างหลากหลายวิธีอาทิการส่งสินค้าไปค้าขายกับต่างประเทศการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงรูปแบบการเก็บภาษีอากรจากรูปของสินค้าและแรงงานเป็นการชำระด้วยเงินตรารวมถึงมีการเก็บภาษีเพื่อไม่ให้เกิดความขาดแคลนทั้งยังได้เพิ่มงบประมาณป้องกันประเทศสร้างกองทัพเรือขุดคูคลองสร้างป้อมปราการ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า พร้อมอ่านสารของนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ โดยมีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดลำปาง จำนวนทั้งสิ้น สี่ ราย เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน